สบายดีพี่น้องพบพ้อกับหนิงบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี สุคนเนาะ วันนี้สิมาแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้กินแลงให้สร้างเพิ่นอยู่เทิงหลังคาเพิ่นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะพี่น้อง ต้องมาต้มหน่อไม้หน่อไม้กับหน่อไม้ในเฮือนเฮาเลยแหละหน่อไม้สดสามหน่อน้อยๆเนาะแล้วมาแกงใส่หน่อไม้ถงเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องทางสร้างเพิ่นกำลังใส่ขาวเนาะ ใส่ขาวสีแล้วเลยเนาะยังอีกอันนึงก็แล้ว นี่ คุณแม่เสือลายคุณพ่อเสือสีม่วงคุณผัวเสือสีดำ คุณอ้ายใส่หมวกใส่แว่นเสื้อแคบลายๆนี่เนาะ เมื่อนี้ก็ใส่ ใส่สีนัวเอ้ยใส่ขาว ใส่สีนัวนำเมื่อนี้ ตั้งแต่ม่างมื่อนี้ได้จักมือเลย เบิ่งแม่เอาได้จักมือเลยแม่เฮาม่างกลับมาเห็ดนี่แม่ วันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเฮาม่างเนาะ วันอาทิตย์มื้อนี้วันพุธทิศจันทร์คารพุธได้สามมื้อนี่แหละเนาะพี่น้อง เริ่มประกอบหลังคาเนาะ เดี๋ยวลงไปเฮ็ดกินถ่าเพิ่นก่อนเนาะ นี่ฮะก็ใส่ขาวมื้ออื่นผู้ใดคือจังสิได้มุงเนาะพี่น้องเดี๋ยวข้างหม้อไว้ก่อนนะพี่น้องต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนเนาะจังแกง นี่จ้าหน่อไม้สดซ้ำหยอดกับแหนงมัน แล้วก็อันนี้หน่อไม้ถงเนาะที่เราเฮ็ดดองไว้เนาะ เดี๋ยวต้มก่อนนะพี่น้อง
เออ
จักแล้วแล้วถือกระบ่ลูก
เฮ้คือเฮาพี่บ้าแท้เลย
โอ้ย
น้ำมันนี่คือบ่ต้มเลยนี่
อืม
วะ อะ
ต้มลูกเดี๋ยวจักก่อน
จักมัน
เดี๋ยวไปปอกหน่อไม้สดมาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องหน่อไม้สดใส่ได้น้อยหนึ่งที่ผู้ๆอยู่หน่อไม้สดเนาะ
ป่า
กำลังขึ้นอายตวดๆเนาะสิพด มาข้าวเบื่อไว้เนาะพี่น้องใส่ข้าวเบื่อใส่ยานางแล้วก็ใส่มะพริกดิบเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นฮอดใส่แล้วเนาะเดี๋ยวแกงแล้วก็ลงมากิน ตอนนี้กำลังสิแกงแล้วเนาะพี่น้องต้มกระดูก ต้มกระดูกไว้ นี่หน่อไม้เนาะที่เตรียมไว้ อันนี้ข้าวเบื่อจ้า น้ำยานางเนาะพี่น้องน้ำเขียวเขียวนี่บ่ เขานี่แล้วมันอยากเป็นฟองเนาะเขาก็ใส่ลงไปกับนี้ ใส่ลงไปข้าวเบื่อเนาะ ต้มกระดูกใส่เนาะพี่น้อง ต้มกระดูกใส่ แกงแล้วเนาะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไปก่อน เดี๋ยวใส่น้ำเอาไปนั่งก่อน ใส่กระเบือเนาะพี่น้อง ถ้าให้หม้อพดเนาะเฮาก็ปรุง บ่เห็นหน้าค่อยเลย เฮียนขึ้นสักหน่อย เฮียนขึ้นบ่อยากเห็นหม้อได้ก็ได้โอ้ย ไป เดี๋ยวก่อน หม้อพดแล้วเนาะพี่น้องข้าวเบื่อกระซุกแล้ว ยายนิงมีแต่สิใส่ไอ้นี่ ใส่ผักกะแยงแห้งเนาะตอนตอนตากล้างไว้แล้วก็ตาก แล้วก็มะละอันนี้เนาะ มะละขี้นกจ้า เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนเนาะขี้ฝุ่นถึก ใส่ลงไปพร้อมกับไอ้มะละขี้นกเลยเนาะ หมักขมักได้มะละนี่ แซ่บไปวะ ใส่แล้วก็ป่งเลย นี่ สุกแล้วจ้า ชิมเหมือนกัน แซ่บเนาะ เอาแกงใส่กระดูกน้ำเนาะมันก็สิสีแซ่บๆนัวๆเนี่ย ป่งก่อนพี่น้อง แกงหน่อไม้สุกแล้วยายเนงก็จะมาเก็บผักเนาะพี่น้อง ผักบุ้ง ไปผัดเนาะ ผัดกินกับข้าวเจ้าแกงหน่อไม้เนาะ บ้านเฮาก็กินแบบนี้แหละเนาะ อึบ จ้าเสียงแดดเนาะทางนั้น บ่ค่อยค่ามองเลยพี่น้องบ่ไปบ่มา ติดมองบ่แม่นป่าเด้อ เก็บผักบงกันพี่น้อง ตัดเอาเลยเนาะ ตัดเอาโลดไปพัดมาเอาทางนี้ มันใหญ่อะ ค่อยฮ้อนแดดค่อยเหลื่อมตาบ่เห็นหุ่งก็ได้ พอพี่น้องกินบ่หมดดอกเอาไปผัดจ้า เอาไปผัด กินแรงเนาะ แกงหน่อไม้แล้วก็หุงข้าวเจ้าเนาะ ไปพี่น้องไปผัดทางสร้างเพิ่นกำลังใส่สีหน้าเนาะ เอ้ย ปั่นลมปั่นทรายภาษาลาวเอิ้นว่าได้ภาษาลาวเอิ้นว่าปั่นลมปั่นทรายเนาะ เดี๋ยวใส่นี่แล้วก็จะลงมากินข้าวเนาะพี่น้อง จักสิได้กินพร้อมกันหรือบ่มื้อนี้ บางเทื่อก็ยายหนิงแล้วสิได้กินก่อนเนาะ เดี๋ยวไปผัดผักบงถาเพิ่นเนาะล้างผักบงก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็สิตำกระเทียมตำพริกเนาะสิผัดแต่ผักบงเนาะบ่ได้ใส่เนื้ออีหยังเนาะบ่มีเนื้อ <laughs> ผัดแต่ผักบงเนาะ ตอนนี้ก็สิตำพริกตำกระเทียมเนาะผักบงก็ล้างมาแล้ว นี่จ้ากระเทียม บ่เห็นหน้าผู้สาว ใส่พริกด้วยค่ะ พริก เนาะ เป็นแม่ครัวเด้อยายหนิงเป็นแม่ครัวเนาะ ตำบักพริกเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังสิผัดนะพี่น้องตั้งกระทะแล้วเนาะใส่น้ำมันลงไปน้อยนึง เห็นอยู่บ่พี่น้อง ควันเนาะ เอามาพริกลงไปเจียว ควันควัน ควันนะพี่น้องเอาพื้นใส่ เอาผักบุ้งใส่เนาะ บุ้งไฟแดง แต่ว่าบ่แดง ผัดง่ายๆนะ ใส่นี่พี่น้อง ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่รสดี ผัดผักบุ้งเฮ้ย ผัดผักบุ้งให้กินแรง ใส่น้ำตาลน้อยนึงจักน้ำตาลนี่ใส่ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวซีมึงคอยตื่นอีกเนาะว่าแซ่บแล้วบ่ หยุบแล้วใส่มันเบิดซะเนาะรอบเดียวเนาะ อืม พอ ใส่มะพริกสีเขียวเนาะมันก็เลยบ่แดงเนาะพี่น้อง เห็นอยู่บ่เนาะ
บ่เห็นได้
มืดเนาะ กำลังพัดนะพี่น้องสีสุกแล้ว เขาไม่ได้ตำมักพริกแห้งซะเนาะมักพริกสุกอันนี้มักพริกดิบมันสี สีขาวๆเขียวๆคือกันมันก็เลยบ่มีสีเนาะ สีมันก็ ปะเปิดก็จะไม่ได้อยากพูดเรื่องเลย ใส่น้ำตาลไว้นิดนึง หลายคน จ้า อุ้ย ชิมกัน แซ่บแล้วพี่น้องตักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องได้จานหนึ่งเนาะให้กับน้ำเฮีย อันนี้หนังเนาะพี่น้องยังมีสิปิ้งกิน เปลือกไว้แล้วก็ปิ้งเนาะ หนังงัวเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเอ้แกงหน่อไม้แล้วก็ผัดผักบงแล้วก็ปิ้งหนังเนาะ จ้า นี่จ้าแกงหน่อไม้ปิดไว้อยู่นี่ คลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ กดติดตาม ให้ยายหนิงบ้านนา คนเก่าคนเดิมเด้อ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย บ่ได้กินดอกข้าวกัน ไอ้เพิ่นยังเฮ็ดเฮือนอยู่เนาะยายหนิงก็สิออกมานาเนาะ ก็เลยสิมากินอยู่นาแบ่งเอาเนาะพี่น้องบ๊ายบาย